ดี๋ยวเฮ้ยมาครับมาครับผมของฟรีตำนานแตกหนึ่งแล้ว ตำนานตัวที่2สวัสดีคุณผู้ชมฟังผมPARUj CHANNEL นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะช่วงนี้หายหน้าหายตากันไปสักระยะเลยพอดีว่าผมแบบยุ่งๆนะครับผมเลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะต้องขออภัยด้วยจริงๆอ่ะคลิปนี้เราจะมาทำการล่าตำนานกันนะครับด้วยของฟรีที่ผมมีอยู่นะก็จะมีของบล็อกดอแล้วก็ของ Iconic Moment Iconic Moment ของแอตมาดริดนะครับก็จะมีตอเลสกับ นี่ฮะ เดียโก้ฟอร์ลันนะครับผม นี่2คนเองนะของ อันนี้นะมา2คนเองนะครับผม Iconic Moment ผมมีโอกาสเปิดฟรี4ครั้งนะครับไปเลยครับตัวแรก เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเปิดบล็อกดอตำนานด้วยนะ ตัวแรกครับไป สเปนหรือเปล่าสเปนครับผมสเปน โอ้โห ขาวเวอร์มาเลยครับ บอลเงินนะบอลเงิน ไปฮะตัวที่2ผมอยากได้ตอเลสนะอยากได้ตอเลสเพราะผมเชียร์ลิเวอร์พูลไง เลยอยากได้ตำนานลิเวอร์พูลหน่อยแต่มาในสีเสื้อของแอตมาดริดนะฮะก็ไม่เป็นไรโอ้โห เฮ้ยค่อยๆค่อยๆขยับมาแล้วครับคุณผู้ชม ตอนแรกบอลเงินนะมาบอลทองแล้วเหลืออีก2ครั้งครับของฟรี ผมจะไม่เสียตังค์นะผมจะไม่ใช้ทองเปิดนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันเดี๋ยวเปลืองนะฮะ เก็บไว้รอเล่นภาคหน้าดีกว่าโอ้โห ทองอีกแล้วครับ ซูโซ่ โอ้อย่างน้อยขอดำสักตัวก็ยังดีวะ ใจร้ายเกินโคนามิ ไม่เอานะรอบนี้ไปลีก ไปครับอู้บอลดำครับบอลดำไม่ใช่ตำนานนะฮะแต่ก็เป็นบอลดำนะครับ นี่ครับผมเฟคีครับผมเฟคี มีแล้วนะผมมีแล้วนะเฟคีถ้าเกิดใครได้ดูคลิปก่อนคือผมเปิดไปนั่นแล้วนะ โอ้อิจฉาคนที่เปิดแล้วได้ตำนานจังเลยฮะ ดวงทำด้วยอะไรวะมาเปิด legend กันครับเดี๋ยวผมให้ดูนักเตะก่อนนะคือผมมีเปิดของฟรีไปบ้างแล้วนะครับผมได้ตำนานมา1คนแล้วนะเน็ตเวทผมไปแล้วแล้วก็บอลดำอีก3คนนะครับเป็นโกหมดเลยนี่ครับผมดอนนารุม่าเลโน่ครับผมแล้วก็โอบักนะฮะ เรียบร้อยได้ไปหมดแล้วนะเปิดของฟรีครับอันพวกนี้เปิดของฟรี สำหรับตัวที่ผมอยากได้นะมาราโดน่าตัวนี้100เลยนะแล้วก็แคมเบลแล้วก็โอเว่นนะครับที่อยากได้นะ ตำนานคนอื่นถ้ามาก็โอเคตำนานก็ยังดีวะ ไปฮะตัวแรก ถึงไม่ได้ตำนานแต่ขอบอลดำแล้วกันผมว่า12ครั้งน่าจะต้องมีตำนานบ้างแหละวะ ไปครับข้ามได้บอลทองมา1ตัวนะฮะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้นี่จะได้ตำนานมาโชว์เพื่อนๆหรือเปล่านะครับ อิตาลีผมว่ามีโอกาสได้บอลดำนะถ้าเป็นอิตาลีโอ้บอลทองอีกแล้วครับนาโปลี บอลทองแล้วก็บอลเงิน2ตัว ยังไงเราก็คุ้มนะครับเปิดของฟรีอะ คิดอะไรมาก แต่อยากได้ตำนานไง โอ้โหไกลเลยครับไกลลิบลิ่วเลยทองมาอีกแล้วครับ ดำไม่ออกเลยว่ะช่วงนี้โอกาสเปิดอีกแค่9ครั้งนะ ไม่มีดำเลยอะ อู้ข้ามเลยครับข้ามเลย เงินลวด โอ้โคนามิ โคนามิ ขอเถอะขอตำนานขอบอลดำก็ยังดีวะอู้ข้ามเลยครับ คลิปนี้ท่าทาง จะแย่ซะแล้วผม อยากได้มาราโดน่านะผมอะ คือมาราโดน่าไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะในเกมอะคือแบบบางคนเอาไปเล่นนะบอกเลยว่าไม่โหดนะในเกมอะ แต่คือค่าพลังสูงนะครับ100เลยอยากเก็บเอาไว้นะตัวนี้ อยากได้โอเว่นแล้วก็แคมเบลเฮ้ยมาครับมาครับผมของฟรีตำนานแตกหนึ่งแล้ว ตำนานตัวที่2ครับผม โอ้โหบอลดำด้วยตำนานบอลดำ ใครวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหแดนิสลอครับผมแล้วก็บอลทองอีกอันหนึ่งด้วยนะฮะ แดนิสลอ ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ก็โหดอยู่นะแดนิสลอเนี่ย โอ้ยถ้าเกิดสีทองขึ้นนี่ผมเฮเลยนะ ไปฮะไปที่อังกฤษ ทองเน้นๆทอง2ตัวเลยครับ เผลอๆคลิปนี้ผมอาจจะใช้ GP ด้วยนะเพราะว่า GP ก็ยังมีอยู่ คือช่วงนี้มันจะไปPES21เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะพยายามสะสมตำนานเอาไว้นะส่วนตัวผมเชียร์ให้สะสมตำนานนะเพราะว่ามันไม่หายนะฮะ หรือต่อให้อ้าวได้อีลิซิตมาด้วยฮะ ถึงต่อให้หายก็ยังได้ตำนานทดแทนนะครับ โอ้ผมไม่ออกเลยว่าตำนาน บอลดำก็ไม่มีโผล่มาเลยนะโอ้ เฮ้ยบุฟฟอนเปล่าวะเอ้ยใช่จริงด้วยบุฟฟอนอู้ดำเฮ้ยน้ำเงินเฮ้ยไม่ใช่น้ำเงิน ทอง3ตัวเลยครับทอง3ตัวเลย โอกาสเหลือแค่2ครั้งนะของฟรี จัดไปจัดไป ไปที่สเปนครับสเปนน่าจะมีโอกาสเป็นบอลดำชัดครับผม เซอร์จิโกโรเบโตหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่โลลองครับโลลอง เฮ้ยโลลองนี่ผมออกบ่อยนะ ใน ID เก่าผมก็ได้โลลองมาหลายตัวนะ ตำนาน โอ้จบเลยฮะจบเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมใช้ GP เปิดต่อนะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนครับผมอ้าวฟิมิโน โรเบโตฟิมิโนครับผม ลิเวอร์พูลอีกต่างหาก โอ้เข้าเนื้อแล้วครับที่เหลือนี่เข้าเนื้อแล้วครับ กดข้ามดิลองกดข้ามดิโอ้ย แป๊บหนึ่งนะขอเล่นลูกสูตรเท่าหน่อย เล่นลูกสูตรเท่าหน่อย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไปฮะไปฮะเล่นลูกสูตรแล้วเล่นลูกสูตร โอ้โหยังไม่ได้ครับคุณผู้ชม ไปเลยครับข้ามเลยครับเข้าเนื้อแล้วตอนนี้เข้าเนื้อแบบเนื้อเน้นๆแล้วฮะ เนื้อเน้นๆแล้วตอนนี้โอ้ไปครับไป GP หมดก็ช่างมันครับตอนนี้ อยากได้มาราโดน่านะ โอเว่นก็ยังดี แคมเบลฮะ3ตัวนี้นะ1ใน3ตัวนี้นะที่อยากได้ อ้าว สเตอร์ลิงครับผม ลาฮิมสเตอร์ลิง โอ้ ออกยากกว่าเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เปิดกันได้ยังไงบ้างนะครับ ของฟรีลองมาคอมเมนต์ดูได้นะ ว่าได้ของ ถ้าเกิดเอาเฉพาะแค่ของฟรีนะครับ ว่าได้อะไรกันมานะครับ เปเป้ว่าได้เปเป้ ขอตำนานอีกแค่ตัวเดียวนะ ผมพอเลยแล้วกัน เดี๋ยวไม่งั้นเข้าเนื้อเยอะไปกว่านี้แล้ว เข้าเนื้อจัดเลยว่ะพักนี้ ถ้าเป็น ID เก่าก็ยังพอว่านะ ID ใหม่ผมเพิ่งเล่นนะฮะ GP เลยมีน้อยเลย โอ้ แย่แล้ว ถ้าจะแย่ซะแล้ว ตำนานไม่ออกเลยว่ะ มันออกยากหรือไงวะเนี่ย โอ้โห ยากจริง ยากจริงอันเนี้ย โอ้โห ไม่งั้นอาจจะได้จบคลิปไวเลยนะ จบคลิปก่อนเลยนะทีนี้ ขออีกสักทีนึงป่ะ ไป จังหวะนี้ผมก็ต้องได้แล้ว เรียบร้อยครับ พอดีกว่าครับผม คุณผู้ชม วันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ได้เดนิสลอมาคนเดียวนะ ตำนานในวันนี้ แล้วก็บอลดำอีกพอสมควรเลยนะฮะ 4 ตัวมั้งถ้าที่เห็น โอเค ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ